คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่ะมีกำแพงกับคุณ แล้วคุณก็เหนื่อยมากๆเลยกับการที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอยู่แต่เพียงผู้เดียว เพราะเขา เป็นคนที่มีอีโก้จัดมาก มีอีโก้สูงมากแล้วก็ทำบึ้งตึงเย็นชาใส่คุณ บางครั้งเขาก็พูดจาไม่ดีกับคุณด้วย คุณอยากจะตัดเขาออกจากชีวิต แต่ทำยังไงก็ตัดไม่ได้สักที คุณมีความรู้สึกว่าเขาทำให้คุณลุ่มหลง แล้วบางครั้งเขาก็แสดงท่าทีที่รักคุณ หลงไหลในตัวคุณ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จนคุณรู้สึกว่า คุณมึนงงไปหมด บางครั้งเขาก็ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว แล้วก็รู้สึกว่า อารมณ์ ขึ้นลงไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ มีหลายๆครั้งที่เขาทำให้คุณเสียใจ รู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเหงาหงอย แต่คุณกำลังฟื้นตัวเองขึ้นมา คุณอยากที่จะตัดเขาไป ไม่อยากที่จะใส่ใจเขาอีกแล้ว คุณหันกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณกลับพบว่าเขามาแสดงท่าที แสดงความรักต่อคุณ ใส่ใจต่อคุณ แล้วก็พยายามเอาอกเอาใจคุณอย่างมาก มันทำให้คุณรู้สึกลังเลว่าคุณจะตัดเขา ได้ไหม เพราะว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่ บางครั้งคุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเอง แต่เขาก็ยังตามมาสืบส่องคุณจนได้ แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจบางอย่าง เขาพยายามมาง้องอนคุณต่างๆนานา แต่คุณก็ ทำเป็นไม่สนใจ เพราะว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แล้วคุณก็ยังสงสัยว่าตัวเขานั้นต้องการอะไรจากคุณ คุณอยากที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ โดยที่ไม่อยากจะสนใจเขาอีกต่อไปแล้ว คุณไปสนใจในเรื่องของการงานการเงินยังจะดีสักกว่า แล้วโชคชะตาชีวิตของคุณก็เปลี่ยนไป มีใครบางคน เข้ามาหาคุณ เป็นคนจากแดนไกล เขาเดินทางเพื่อตามหาคุณ ในขณะที่คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณอย่างนิ่งเฉยตรงนี้แหละ แต่เขาก็เดินทางมาพบคุณจนได้ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ ในขณะที่ใครคนนั้น ก็มีความรู้สึกว่า คุณนี่แหละคือคือเนื้อคู่ที่แท้จริงของเขา เขามีข้อเสนอสำหรับคุณนั่นก็คือ อยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรืออยากที่จะมอบความรัก ให้กับคุณ แต่คุณคิดว่า ความสัมพันธ์นั้นมันได้จบลงไปแล้ว คุณต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณได้เยียวยาตัวเองมาเป็นอย่างดีที่สุดแล้ว คุณอยู่กับตัวเอง จนได้รู้ว่า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร แต่ก็ทำให้เขาคนนั้นยิ่งอยากได้ในตัวคุณมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าคุณนั้น จะพยายามอยู่กับตัวเอง เขาก็จะขอโอกาสคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่คน ที่อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคนใหม่ เขาก็มาขอโอกาสกับคุณ คุณกำลัง คิดแล้วก็ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณจึงมีความรู้สึกว่าคุณต้องเลือก ใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอย่างแท้จริง และ คุณจะได้รู้หัวใจตัวเองว่า คุณรักใคร ใครคนนั้นเขาก็รักคุณอย่างแท้จริง และคุณจะได้เคียงคู่อยู่กับเขาตลอดไป